ลูกชายข่อย
สวัสดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน มาขี้หลักหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้อง
บ่ได้กินหลักแล้วให้เวลา
<laughs> มาขี้หลักหน่อไม้เด้อแกงหน่ออีกแล้ว แกงหน่อเบิดปีเนาะเฮาเนาะ นี่ หน่อมันนี่หลายแท้ๆเพิ่นบ่อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยผู้เจ้าเพิ่นนะ ผู้เจ้าบ่อยู่เฮือนเฮิงๆมาเทื่อหนึ่ง อืมฮักถิ่มสัน พระให้เฮือนเป่า จ้าเอนี่เด้ผู้เจ้าก็ได้ อาจารย์เอ อาจารย์เอคนหล่อนี่น่ะฮะว้าทาง
อ้าวเฮ็ดได้
แนมนะแนมแนมกล้องโลดอันนี้ เมฆข่อยเราบ่ได้แนมได้กล้องได้
เอ้ามันคนอันนั้น
อืมบ่ได้แนมบ่สิ
เฮ็ดตัวเออตัวน้อยๆจังแซ่บเนาะแกงเนาะ
อ่ะ บ่ได้สนใจ
เอาไปเฮ็ดเนาะไม่ส้มอีไปในสิไงจัง
เฮ็ดน้ำมันสมอีก
เอ้าเฮ็ดไปเร็วเลยกิน
เหลือกระปุกหนึง เบิดแล้วบ่เจ้าเบิดแล้วบ่
เฮ็ดแจ่วยัง บ่ค่อยได้ใส่หยัง
เจ้าบ่ค่อยได้แกงเนาะบ่ค่อยได้อันนั้น
อ่า บ่แกงก็ส่วนหลายซื้อมากินซื้อ เรื่องซื้อ
เอาแต่แหนงมันนี่แหละนะมันสิแซ่บ แกงแหนงมันก็เหลือเฟือแล้วนี่
เออคันว่าจะขี้คร้านดังนั่นนี่มันยากเฮ็ดเพื่อเจ้าก็ได้แล้วจะ
ฮะ
มากินน้ำกัน แม่นแล้ววะ
เฮ็ดอยู่นี่แหละนะ
เออเฮ็ดนี่ก็เฮ็ด เจียวเกลือเป็นนัว
เอามาเนี่ยอีสังบ่
โอ้ยเทิงกันเนาะ
อืม
บ่เฮ็ดได้ไอ้
จึ๊บ อ้าวพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำเด้อจ้า เออ สาวนุ้ยคนงามเด้อแกงหน่อไม้
แจกน้ำกันนี่แล้ว
อืมพุ่น เพิ่นขัวหน่อไม้ใส่หมูก่อนเด้อพี่น้อง
เอาสุเจ้าเห็นอะไรซะ
หืม
<laughs>
ใส่น้ำยานางก่อนแล้วค่อย
เอาคั่วก็แล้วเลย
เขาเบื่อ ขัวเขาก็ขัวแต่หมูก่อน
เอามันหน่อไม้ข้าวต้มแล้วดิ
อ้าย
หน่อไม้ข้าวต้มแล้วดิก็คั่วอันนี้แล้วก็เอาน้ำยานาใส่กินแล้ว
มันจืดแล้วบ่ อันนี้หนึ่งข้าวใหม่เด้อพี่น้อง พวนแล้วขึ้นแล้วแป๊บเดียว เนาะโอ้คนตัดหญ้านี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องพู เป็นเลยตัดเมื่อตะกี้นี่แล้วแล้ว ไวขนาดนี่แหละผู้ชายเห็ดแป๊บเดียว เห็ดหยังนะเอ้ยไปลักหยังนั่น บ่ เพิ่นเป็นหมอเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหมอเมียกับหมอพวกกับหมอ นี่มะฮุง
เฮ็ดคลิปนำ
มักหุงเหลืองมักหุงเหลืองมักหุงเพิ่นกระปลูกเอง คอยที่ได้อัน ขอไว้ว่าขี้หูดเพิ่นน้ำพี่น้องพอ ต้นต้นขี้หูดต้นบางไง เอาเมื่อใส่เอา
เข้า
ไว้เมื่อใส่ต้ม อืมครัวเพิ่น อีแม่ก็มานั่งเล่นพี่เด้อเพิ่นสิเมื่อแล้วล่ะ
เมื่อเราสบายดีพี่น้อง
อืม อ้นก็ได้แบ่งอ้อมม้ามกับอีหยังให้เพิ่นแกงขี้เหล็กพี่น้อง ผมอยู่ทงกระตารถเพิ่น
มาเล่นแล้วก็สิเมื่ออะไรเพราะว่ามันอยู่เฮือนนักอ้นก็บ่มีไผฮ้อนสัญญาณก็บ่มีโหลดคลิปก็ได้
อืม เดี๋ยวสิมานอนพักผ่อนเนาะ
อืมแต่สิมานอนพักผ่อน บ่มีไผจะให้สิเมื่อแล้วบัดนี้
มันมีแล้วเขายังต่ออยู่
อืม
พันแล้ว
เฮ็ดไฟยังบ่แล้ว
เขายังลงหมออยู่ โอ้ยเพื่อนเราขักเลยพี่น้องเอ้ย แป้นเติดอยู่ลมเย็น มีห่มไม้ห่มตอก ต้นอีหยังเนาะเป็นน้ำนะต้นมะงิ้ววะ
เออ
ต้นมะงิ้วน้ำบ่นี่เออต้นมะกอก เบิ่งคือคือ
อะโวคาโดต้นมะกอก
เบิ่งมันคือเป็นน้ำน้ำเลยว่าก็ต้นงิ้วป่า
มะกอกจ้าก้อยลาบใบมัน หัวกับอานาเซี่ยวเพิ่นน่ะเด้ไอ้มีเห็นดิ
อืม
เด้ หัวแล้วมันก็
ซ้ำสิกินจำนี่ก็ได้
มันก็มันออกแต่กัน
แกงหนอตลอด ประจำพี่น้องเอ้ยแกงหนอนี่ เขาสิไปหลักหัวขาเพิ่นมีบ่เสียม
นี่เด้ในเจนไป
ใช่
ย่างเข้าประตูแล้วเลยอยู่กับซ้าย
ขอขาเพิ่นเมื่อกินก่อนพี่น้องเอ้ย อืมมาเฮือนข่อยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย น้องลุงดึกประเดกเข้ามา พูน้องลุงพู อืมเผาเฮือนเด้อเผาเฮือน นี่ใช่ละประเดกหันดึกเข้ามานะ อืม ประเดก โอเคหัวขาก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ย หัวขา ได้แล้ว อ้าวเพิ่นเอาหมกกะทินมาแล้วพี่น้อง ตำมะฮงแน่
สบายดีพี่น้อง
มะฮงเหิมเรืองงามขนาด
ไฟฟ้าดับเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้เป็นตาแสบขนาดพี่น้องเอ้ยแกงยำได้ก็เป็นตาแสบแนมนั่นอันแกงหน่อไม้นี่ก็ได้ คนคนตัดหญ้าเรา แป๊บเดียวเรียบร้อย เข้าไหม้พี่น้องขาวขนาด จึ๊บ อืม
เอากระทะลิงหัง
ลูกชายเจ้าคอยอุ้มหายกากเลย
ให้ดูได้
อืมเพิ่นบ่คุ้นหน้าคอย ฮะเด้ โคตรแล้วฮะ
อือดำ
ทางเฮือนเจ้านี่สิเงียบอยู่หรอก
บ่ได้ยินเสียงได้ยินแต่เสียงรถ
บ่ได้ยินเสียงอ้อ
ซิมได้บัดนี้ ดังไฟนึ่งเข้าเอาลงก่อน
หนึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเข่านะ หวดที่สองจักไฟสิกินกระดอกกระเดีย
เอา เข้าเข้าไม่จะเอาเนื้อเค้นเข้ามาหอมหอม
สงสัย สงสัยเห็นท้องเฮา
ฮะ
สงสัยเห็นท้องเฮา
เพราะมัน ค่อยเคยนึ่งเข้าแบบนี้นะ
อ้นน้อย อ้นน้อยว่าจังไดก่อง
สงสัยเห็นท้องเฮาใหญ่
หากคนอันนี้บริกินหลายได้ฮะ
ยันบ่อิ่ม โย่บ่เว้า
บอก
<laughs> หลายเถอะได้
หลาย
เออ คุณสมุนเพิ่นมานำกันนะคุณคน
อ้าวโอนโทรหาผู้สัก แม่เขาเมื่อบ่ฮู้เมื่อไปบอกมันบ่ได้มีหยังกินเลยเงินตำให้แซ่บอ่ะ
แซ่บใส่เป็นหัวหลายๆ
อืม ตำตำตำ
ถ้าอยากให้แซ่บเราต้อง นักเลงเป็นหนัว
อีหยังเลื่อยตัดนะบ่อ้น เลื่อยมือฮะ เราแห้งขบเบิดแล้วไอ้เท้า เครื่องมือ
มีบ่เมินเขาจะได้เมิน
เด้เว้าน้ำลายนี่อุ้ยเมินค่ะ
จะก็เปิดสวิตช์ขึ้นแล้วก็
เอาบัดนี้ เสือแดงสิมาตำมะหุ่งโซโซฝีมือตำมะหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งโซ่ทั้งโซ่เนาะ
อ้าวทวีน่ะเว้าโซมันบ่ถึกบัดนี้
เอาเอาแสบดากบ่หรือในใด
ต้องโซ เออแสบดากตำหมดค่ะ
แซ่บจ้ะ
เอาแสบดากเนาะ
อืม มันจึงแซ่บเพราะว่าหลายคนกิน
แล้วก่อน ว่าเรามีแซ่บอะไรคือเจ้าเข้านี่นะ
แกงหน่อ
ฮะ
คอยนึ่งเหลือมือกินเด้อ
หอมหอม หอมเข้าใหม่เด้อ
หาโอน
อะไร
เว้าตามหลักเราเองเป็นแพทย์เป็นหมอเราก็ยังย่ำแต่ออกจากปากมาให้ลูกกิน
อ่ะมันเป็นยังเลย
<laughs> อันเป็นหยัง
แม่สิหัวจะดอกบัด
บ่ อัน
เอฟซีปติ
เออ
ใช่แหละแป้งนัวคอย
เป็นนัวเด้เป็นนัวคอยในบ่นัวบ่เป็นนัวคอยฮะบ่ตัวนึงผู้
เออ
อย่าว่าเป็นนัวคอยละบ่นัว
นัวคือกันแหละนะลองเบิ่งนะ
เป็นนัวคอยเพิ่นว่า เป็นนัวคอยก็มี
มามาเขาสิไปปรุงหม้อให้เราโอน
หอมๆแซๆเอาขึ้นกล้องแขนเสื้อนะ
มันน่ะแกงหน่อ่ไม้พี่น้องเอ้ยลวกคักอะไร อืม
ใช้มีดใช้
โอนเอากระดูกหมูอยู่เฮือนอยู่เฮือนมาใส่พี่น้องเอ้ยมันจึงมันจึงนัวใส่กระดูกหมู
แซ่บ
แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมู
อืม
กระดูกหมูโอนเอามาแต่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อเอามาแกงใส่กับหน่อไม้มันจึง
แซ่บ
นัวพี่น้องมันจึงแซ่บ ตำมะฮุ่งพี่น้องสมผักแหน่โอนเอามาสองถุงที่แรกว่าสิเอาปลาทูมาปิ้งแหน่มันหลายอย่างเลยแท้ว่ะ
เดี๋ยว
เฮ็ดแซ่บๆเด้อเสือแดงเด้อเออ
จ้าเมื่อกี้นี่คือว่าเพิ่นสีดำได้พี่น้อง
ที่แรกเขาโอนว่าสิตำพี่น้องเอ้ย
เลยก็ไปเล่นอยู่พูนจะน้องเพิ่นกินข้าวลูกเอาโทรศัพท์มามีให้
ข่อยจะมาเปลี่ยนข่อยตามเองบัด
เพิ่นไหนมี
มันก็สุดมีมากอกนี่แล้ว เออ
เมอะเมอะเร็วหรือบ่เมอะบ่
ได้ละวะ
ไป
ลูกเฮาอ้น เมอะเมอะเร็วหรือบ่มันยังแล้ว
โอ้ ข้าวอยู่นี่ลูก
ของกิน มันยังหิวข้าวหรือบ่นี่วะ
อืมมันคืออยากกันอะไรเนาะอยากสมๆแหละนี่
ผู้ประเด็กอันนั้นเลย
เนาะ
ปลาแดกแกงได้นี่ค่ะปลาแดกพาเรืองผูกปลาแดกตำ
ใช่หรอก ปลาแดกตั้มแหละนี่
ก็ใส่ปนกันที่คุณพี่
ใส่อันตองปลาแดกมีบ่
เนี่ย
อืม
ยังวะ เอามาแม่ปันนี้มากินข้าวแม่สุเจ้าแล้วแล้วได้ ตักใส่แกงกินแล้วก็แซ่บไปเอาถ้วยสิบสองถ้วยเนาะ
อืม
สามถ้วยเนาะสามจุ
อืม
มีกันไม่ลง สิกให้นี่ก็เขา
มันก็สวดยอดแล้ว
เค็มซะเนาะ
โอเคมันปลาแดกอันนี้
ตำหมดเด้ออ้นมาหุงเด้อ
ตามเบิดบ่
ตำหมดได้จงไว้ไปละ คกละแสนแหละ
หกเปอร์เซ็นต์เนาะ
เออคกละแสนนะนี่
นึ่งข้าวจนสุกแล้วจังเห็นหม้อเอ่อหม้อหุงข้าว เราเขามาแล้วเขาเมียนเขาก็บอกว่าเขาเมียนเสร็จ
เพื่อนที่เฮามาแล้วแล้วบ่โอน เรียบร้อยแล้ว เออ เปิดแอร์ได้เลยเนาะ
ลองเบิ่งเมื่อไปก็ลองเฮ็ดเบิ่งแหละ ลองซื่อๆดอกบ่แม่นดอกให้เปิดหมดมื้อหมดเว้นน่ะ
เปิดแล้วสิไปนอนเลยแล้วนี่แล้วนี่กะ
อืม
หิวนอนมันแต่ใส่แต่ไฟบ่มีพุ
อ้าเว้าแล้วกะ เหลือสามขวดเหลือเขาตู้เย็นไว้
อืม
เหลือสาม
เอามากินเอามากิน เอามากิน
อุ้ยเจ้านะยามได้สิกินน้ำได้บ่
เอาค่อยกัน
มาซุ่มอยู่นี่นี่
เท้านี้
<laughs> หาบอนซุ่มได้เลยนี่นะ
เท้านี้มากินมากินมาโลดมาโตดแข้งโตขาแล้วค่ะ
ไอ้ข้าวแล้วกินอันนั้นอันนั้นดาว
กิน เอาดาวดาวอีจังเราก็กินเบิร์ดบ่เบียร์ลาเบียร์ยังเราก็กิน
ให้นายกินบ่
เบียร์เวียดในตู้เย็นก็ยังมาต่อแข้งต่อขากัน
อ่าโตตีอามานะไม่เบียเวียดเจ้าหันชนะ
เอาในตู้เย็นนั่นได้ยังวะ กินมันนะ ปลาแซ่บปลาหยอขึ้นเทิงคือสิครับ
เออ
เอา
อืม เอ็ด
โอ้ยเอาใส่มาขาคักเถอะเนาะ
หลุดลงนั่นละกา
อืม
บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
ใคร เอฟ ซี ที่สิว่าโอ้ยบ่เป็นตะกิน
อุ้ยเฝ้ารถนะเขาบ่ได้อยู่น้ำเฮา
แม่นความให้เขาเว้าหลายๆมันยังมีคนอันนั้นบอกเอ้าลูกข่อย
อืม
โอ้ยลูกข่อยโอ้ย
แล้วก็แบ่งเอา
นี่ทองจานจาน